อำเภอเชียงยืนพี่น้องทาง จังหวัดขอนแก่นพี่น้องโกสุมพิสัยพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลทุกท่านตอนนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนระบบนิดนึงครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านดรสุทินคลังแสงขอบคุณท่าน รัฐคลังแสงนะครับขอบคุณทีมงานคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นทั้งสามตำบลนะครับวันนี้ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสรรสร้างงานนี้ให้เกิดขึ้นและถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ของพี่น้องทางอำเภอเชียงยืนพี่น้องส้นทางกูทองแฟนเพลงพี่น้องทางโกสุมพิสัยหย่อนกลับไปกลับมาบ่ไก่บ่ไก่กันเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจครับกับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ร่วมม่วนหน้าห้า สนับสนุนงานปีที่สองพร้อมพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่สิบบาทเท่านั้นเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลกภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำภายใต้ผู้อำนวยการสร้างโดยบอสโจเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์กับภาพยนตร์เรื่องข่ายอ้อ
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิดค่ายอ้อ
เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดภูมิใจเสนออีกหนึ่งพระธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ร้อนไหม
สาวน้อ
ร้อนไหม
ยซอฟต์พาวเวอร์
ร้อน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านดรสุทินคลังแสงท่านสส รัฐคลังแสงขอบคุณ ครอบครัวของทุกท่านทุกท่าน ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับใกล้ไกล ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโจ พี่น้องเราสบา แฟนเพลงพี่น้องชาว อู่ทองและค่ายไก่ทุกท่านนะครับ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตฮิตเกินร้อยประเทศเมืองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราดอกดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำภายใต้การสร้างโดยบอสโจเจ้าของวงสาวน้อยแพงและสาวน้อยสี่ สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฝากท่านด้วยนะครับ
เคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่เมื่อนี้ได้มาลามัวในงานแต่งอาย
อายขอโทษน้องลาจาก